On Sunday Story นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมคอนเสิร์ตนะคะ The Time Machine Concert ที่พารากอนนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นบรรยากาศก่อนเข้างาน คือคึกคักมากเพื่อนๆ ดูสิคะ คนวัยเราทั้งนั้นเลย ต้องบอกว่าทุกคนตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าหลังจากโควิดนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้มีคอนเสิร์ตทยอยเริ่มจัดกันแล้วนะคะ ก็เลยต้องบอกว่าถ้ามีโอกาสเราก็ต้องไปพักผ่อนไปชาร์จแบตให้ตัวเองบ้างนะคะ ก็ต้องบอกสิคะว่ามาเห็นบรรยากาศแล้วเนี่ย มันทำให้มีกำลังใจมากขึ้นนะคะเพื่อนๆ คนที่มาเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าวัยทันค่ายเพลงต่างๆ แบบเราทั้งนั้นเลยนะคะ เลยทำให้ความรู้สึกย้อนวัยกลับมาอีกครั้งนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ว่าวิดีโอเนี้ยไม่มีเสียงเพลงนะคะ เพราะตัวกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะ ดังนั้นก็เลยลงเป็นภาพให้ดูว่าบรรยากาศข้างในมันคึกคักจริงๆ ทุกคนได้ปลดปล่อยพลังกันอย่างเต็มที่เพื่อนๆ ต้องบอกคือดีมากนะคะ เริ่มต้นคอนเสิร์ตด้วยสาวสาวสาวนะคะ ต้องบอกว่าจัดเต็มกันตั้งแต่เพลงแรกนะคะ จนถึงเพลงสุดท้ายเลยทีเดียวนะคะ ที่นั่งของตัวเองนะคะ เป็นส่วน เอ สอง นะคะ ก็ต้องบอกว่าเกือบชิดขอบเวทีกันเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะบรรยากาศในนั้น มันคึกคักมากมาย ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ลองเปิดใจนะคะ แล้วก็ไปปลดปล่อยกันแบบนี้ต้องบอกว่าเสียงตอนนี้มันคงไม่เต็มที่แล้วค่ะ เพราะว่ารู้สึกเจ็บกล่องเสียงไปหมดแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพื่อนๆ ต้องเข้าใจบรรยากาศในวันนั้นนะคะ ประทับใจจริงๆต้องบอกว่าทีมงานนะคะ จัดได้ดีมากนะคะ ก็ต้องบอกว่าโปรดิวเซอร์ในการจัดครั้งนี้นะคะ นำโดยพี่ชอตนะคะ ต้องบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรมาก ก็การันตีอยู่แล้วนะคะ จากศิลปินที่นำมาก็จากทุกค่ายเพลงเลยนะคะเพื่อนๆ คือดีมากจริงๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆไปนั่งชมบรรยากาศแบบข้างในบ้างจังเลยนะคะก็ทุกคนที่ไปนะคะ ก็ถ่ายรูปเก็บความประทับใจนะคะ ดังนั้นนะคะ On Sunday Story ก็ไม่รอช้านะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ก็ต้องบอกแล้วว่าเฟสเนี่ยนะคะ เป็นเฟสที่บ่งบอกถึงความสุข ส่งความสุขความอบอุ่นใจให้กับเพื่อนๆทุกคน ก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะมีความสุขใจนะคะ จากการเห็นภาพบรรยากาศ แล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆไว้ว่า ถ้ามีโอกาสพาตัวเองออกไปปลดปล่อยบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้ชาร์จพลังงานชีวิตนะคะ ก็ปิดท้ายคอนเสิร์ตนะคะ โดยเวลาเกือบเที่ยงคืนนะคะ ลาก่อนค่ะ